คณะเสนาธิการร่วมของเกาหลีใต้ได้ระบุในแถลงการณ์ที่เปิดเผยในวันนี้ 4 มกราคมว่าเกาหลีเหนือได้ยิงขีปนาวุธแบบทิ้งตัวมุ่งหน้าไปยังทะเลนอกชายฝั่งตะวันออกของประเทศแต่ไม่มีรายงานผลกระทบโดยครั้งหลังสุดที่เกาหลีเหนือทดสอบขีปนาวุธก็คือเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วค่ะ
ซึ่งสื่อรัฐบาลเกาหลีเหนือรายงานว่านายคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือเรียกร้องให้มีการเพิ่มกำลังการผลิตอาวุธนำวิถีทางยุทธวิธีให้มากกว่าเดิม 2 เท่า ระหว่างการไปตรวจเยี่ยมโรงงานผลิตอาวุธครั้งล่าสุดของเขาเมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งเป็นช่วงเดียวกันกับที่นายคิมเดินสายตรวจเยี่ยมโรงงานผลิตอาวุธรวมถึงตรวจเยี่ยมเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ร่วมสังเกตการณ์การทดสอบขีปนาวุธเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคแรงงานครั้งที่ 9 ที่จัดขึ้นในปีหน้ากำหนดเป้าหมายนโยบายหลักของเกาหลีเหนือ ซึ่งสื่อรัฐบาลเกาหลีเหนือก็ไม่ได้ให้รายละเอียดถึงการยิงขีปนาวุธครั้งล่าสุดนี้ค่ะ
ขณะที่นายชินจิโร่โคอิซุมิรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่นออกมาแถลงการประณามการยิงขีปนาวุธของเกาหลีเหนือโดยใช้ถ้อยคำที่รุนแรงนะคะแล้วก็เชื่อว่าขีปนาวุธดังกล่าวได้ตกสู่ทะเลเรียบร้อยแล้วและจนถึงขณะนี้ยังไม่มีรายงานความเสียหายต่อเครื่องบินหรือเรือการที่เกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธแบบทิ้งตัวและดำเนินกิจกรรมที่เกี่ยวข้องซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นการคุกคามสันติภาพและความมั่นคงของญี่ปุ่นของภูมิภาคและของประชาคมโลก ข่าวระบุว่าการยิงขีปนาวุธครั้งแรกในรอบ 2 เดือนของเกาหลีเหนือเกิดขึ้นในขณะที่ประธานาธิบดีอีแจมยองแห่งเกาหลีใต้กำลังเริ่มการเดินทางเยือนจีนอย่างเป็นทางการในวันอาทิตย์นี้ โดยทางการรัฐบาลกรุงโซลระบุว่าจะมีการหารือประเด็นสันติภาพบนคาบสมุทรเกาหลีในโอกาสนี้ด้วยค่ะ